สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Boon News ประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สามารถรับชมข่าว Boon News ได้ทางช่องทางของ Zoom ค่ะ โดยเข้าไปที่ zoom072.com/od/5 Meeting ID ค่ะ 983 801 73199 โดยจะเปิดห้องในเวลา 13:45 น.ค่ะ และถ่ายทอดสดในเวลา 14 น.ถึง 15 น.ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดและย้อนหลังนะคะ ได้ทางช่องทางของ Facebook Boon News และ YouTube ช่องข่าว Boon News ค่ะ พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ในเวลา 17 น.อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะก่อนที่คุณผู้ชมทุกท่านค่ะจะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจนะคะ ขอเชิญทุกท่านค่ะ ได้มาทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยกันก่อนค่ะ ค่ะเป็นทบทวนโอวาทนะคะกับบทที่ว่า ให้วันละนิดจิตแจ่มใส พรุ่งนี้อีกนิดจิตยิ่งผ่องใส เป็นการสั่งสมบุญทีละนิดทีละนิด แต่ยังจิตให้เบิกบานผ่องใสเพิ่มขึ้น ความผ่องใสทีละเล็กทีละน้อยก็จะถูกสั่งสม ไม่ช้าก็จะเต็มเปี่ยมในดวงใจ ก็สามารถให้ได้มากขึ้น ให้ทุกครั้ง บุญมหาทานบารมีก็จะส่งผลเจาะจงเลย เมื่อให้วัตถุทาน เราก็จะได้วัตถุทาน เหมือนต้นกล้าอ่อนๆแห่งการให้ ถูกปลูกขึ้นแล้ว แล้วมันก็จะค่อยๆเจริญเติบโต เมื่อเราหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย คือให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทุกวัน มันก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ ค่ะก็เป็นโอวาทอันทรงคุณค่านะคะ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านได้ให้ไว้เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 ค่ะ และในช่วงแรกนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจกันต่อนะคะ ทางวัดพระธรรมกายค่ะ ก็ได้จัดพิธีถวายภัตตาหาร และปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานแบบออนไลน์นะคะ ณ บริเวณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางระบบซูมและทางสถานี GBN ค่ะ วันนี้เวลา 10 นาฬิกาวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานออนไลน์ณบริเวณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายโดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางระบบซูมและสถานี GBN สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้คณะเจ้าภาพและผู้มีบุญที่เข้าร่วมพิธีกรรมผ่านระบบซูมได้พร้อมใจกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายต่างๆจากนั้นคณะสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถาก่อนที่คณะเจ้าภาพทานบดีจะได้ร่วมกันถวายผ้าไตรไทยธรรมเมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรค่ะ ซึ่งการถวายทานนั้นนะคะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตของเราทุกๆคนค่ะเพราะเราเกิดมาในโลกนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยปัจจัย 4 ในการดำรงชีพคือต้องมีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคในแต่ละภพแต่ละชาติที่ทุกๆคนได้เกิดมาจะมีบุญเก่าคอยหล่อเลี้ยงหากใครก็ตามที่ได้สร้างมหาทานบารมีเอาไว้มาก การเกิดขึ้นของปัจจัย 4 ก็จะสะดวกสบายค่ะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายจึงขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะได้ร่วมถวายภัตตาหารออนไลน์โดยสามารถเข้าร่วมพิธีผ่านทางระบบซูมค่ะได้ที่ www.zoom072.com ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้มีบุญนะคะที่ได้เข้าร่วมพิธีถวายภัตตาหารมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับฟังและร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสนะคะมาร่วมบุญนะคะในการถวายภัตตาหาร แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจนะคะเพราะว่าได้มาสัมผัสกับบุญบริสุทธิ์นะคะที่เราได้มาร่วมกันทำบุญแล้วก็นอกจากได้ร่วมกับครอบครัวแล้วเนี่ยก็ยังได้ร่วมกับผู้มีบุญทั่วโลกเลยนะคะที่เข้ามาร่วมบุญนี้ผ่านทางซูมนะคะก็อยากจะขอเรียนเชิญนะคะผู้มีบุญทั่วโลกเลยค่ะโอกาสในการเก็บเกี่ยวบุญเนี่ยง่ายมากเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลกนะคะแล้วก็ไม่ว่าเวลานี้จะเป็นเวลาใดนะคะเวลาต่างๆตามประเทศต่างๆจะไม่พร้อมกันแต่เราก็สามารถที่จะมาเก็บเกี่ยวบุญในเวลาเดียวกันได้นะคะง่ายๆโดยการเข้าผ่านซูมค่ะก็จะได้ความปลื้มปิติใจนะคะโดยเฉพาะนะคะผู้สูงอายุเด็กหรือว่าผู้ที่มีความเจ็บป่วยนะคะไม่สามารถเดินทางได้ง่ายๆก็ยิ่งอยากให้มาเก็บเกี่ยวบุญนี้นะคะเพราะว่าบุญนี้ก็จะได้ทำให้ท่านน่ะยิ่งดียิ่งขึ้นแข็งแรงยิ่งขึ้นแล้วก็ได้มีบุญเพื่อที่จะไว้ใช้ในการเดินทางไกลได้นะคะอย่างในครอบครัวของมิ้มเนี่ยก่อนหน้านี้คุณพ่อไม่สบายนะคะก็ยังสามารถเก็บเกี่ยวบุญได้ทุกๆวันเลยคุณพ่อไม่เคยขาดบุญเลยแล้วก็ทุกๆบุญด้วยนะคะบุญผ่านซูมไม่ได้มีแค่ถวายภัตตาหารอย่างเดียวนะคะมีทั้งปล่อยปลา มีทั้งบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์นะคะ แล้วก็มีบุญถวายข้าวสารอาหารแห้งในยามเช้านะคะ เรียกได้ว่ามีทุกๆบุญเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นข้อแม้เงื่อนไขใดๆในเรื่องของการเดินทางอีกต่อไปนะคะ ทุกคนสามารถปลื้มในบุญ มีส่วนเป็นเจ้าภาพบุญ ก็สามารถกล่าวผ่านทางซูมได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกๆท่านนะคะ มาเก็บเกี่ยวบุญซูมในช่วงนี้นะคะ ที่เรามีโครงการทำบุญผ่านซูมนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้บุญแล้วก็ปลื้มใจใสๆกันไปทุกๆวันเลยค่ะ
ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะเจ้าภาพนะคะและสาธุชนทั่วโลกค่ะที่ได้ร่วมพิธีถวายภัตตาหารแบบออนไลน์ผ่านซูมกันนะคะซึ่ง พิธีนี้นะคะก็จะมีในทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้มีบุญท่านสาธุชนทั่วโลกได้มาเข้าร่วมซูมพิธีกรรมนี้กันค่ะ ค่ะและข่าวต่อไปนะคะจะพาไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับการเก็บบุญค่ะหลังงานวิสาขบูชานะคะกับทางเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายและสาธุชนค่ะได้รับบุญเก็บงานของวันวิสาขบูชานะคะโดยแกะถ่าน LED ทำความสะอาดกล่องพลาสติกเก็บรักษาสมบัติพระพุทธศาสนาค่ะ โดยในช่วงนี้ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้มีกิจกรรมให้สาธุชนและเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายได้รับบุญเก็บงานบุญของวันวิสาขบูชาแกะถ่าน LED เช็ดทำความสะอาดกล่องพลาสติกเพื่อเก็บไว้ใช้ในงานบุญครั้งต่อไปค่ะโดยได้รับความสนใจจากสาธุชนได้เดินทางมาเอาบุญกันอย่างต่อเนื่องทุกวันนะคะเป็นภาพแห่งความทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการรับบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะซึ่งการเก็บงานนะคะก็นับว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญสำคัญอีกบุญหนึ่งที่ทุกท่านนะคะได้ตั้งใจมาเก็บเกี่ยวบุญให้เต็มที่และได้ช่วยกันเก็บรักษาสมบัติพระพุทธศาสนาค่ะซึ่งหลายท่านนะคะก็ได้ใช้เวลาว่างวันละ 2-3 ชั่วโมงนะคะเดินทางมารับบุญเพราะถือว่าการเก็บงานเป็นบุญใหญ่ที่หลายๆท่านให้ความสำคัญค่ะและสำหรับสาธุชนที่มารับบุญนะคะก็มีเงื่อนไขค่ะจะต้องฉีดวัคซีน 2 เข็มหรือตรวจ ATK ภายใน 72 ชั่วโมงนะคะและหากรู้สึกไม่สบายค่ะก็ขออนุญาตนะคะของดมารับบุญนั่นเองค่ะ
ก็มีโอกาสเพื่อนชวนมาค่ะว่าเขาจะมีการเก็บบุญกันก็คือเก็บอุปกรณ์ในการจุดประทีปนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เอาไว้ใช้ในงานบุญต่อๆไป ก็เลยคิดว่าโอกาสที่เราจะได้มาเหมือนกับ ช่วยรักษาสมบัติพระศาสนาเอาไว้ใช้ได้อีกนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนี้มาก็คือ เช็ดภาชนะเป็นถ้วยอะค่ะสำหรับบรรจุโคม LED ค่ะเช็ดให้สะอาดแล้วก็ในระหว่างที่เช็ดเนี่ยค่ะเราสังเกตเลยว่าตอนที่ยกออกมาที่ใช้งานเสร็จอะ มันสีมันมัวมัวค่ะพอเราเช็ดเสร็จแล้วมันแววขึ้นมาเลยอะค่ะไอตัวถ้วยพลาสติกเนี่ยค่ะมันแววขึ้นมาแบบรู้สึกโอ้โหมันทำให้ใจเราปีติอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าใจมันก็สว่างแล้วมันปลื้มอะค่ะที่ว่าเราได้มาทำความสะอาดมันเหมือนกับเราก็ทำความสะอาดใจเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รู้สึกปลื้มมากๆแล้วก็มันไม่ได้จำนวนน้อยๆเลยนะคะจำนวนเยอะมากเลยอะทำทีเป็นพันๆถ้วยอะคือเวลาเราทำอะไรทีเยอะๆอะมันปลื้มนานเลยค่ะมันจำได้นานค่ะ
ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะที่เสียสละเวลานะคะได้มารับบุญแกะถ่าน LED ด้วยกันเนื่องในวันวิสาขบูชานั่นเองค่ะและข่าวประชาสัมพันธ์ต่อมานะคะคุณผู้ชมคะในเรื่องของการนั่งสมาธิค่ะก็นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเป็นการกระตุ้นให้ผู้ที่พบเห็นภาพนี้นะคะได้เกิดความสนใจว่าทำไมค่ะคนที่นั่งเฉยๆจึงดูมีความสุขค่ะการนั่งสมาธินะคะนับว่าเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะ Boon News ก็ได้นำบทสัมภาษณ์ของพระมหาธาดาจรณทโรค่ะท่านเป็นประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติทุ่งแสงธรรมนะคะที่ท่านได้กล่าวเชิญชวนให้ทุกท่านค่ะได้ส่งภาพการนั่งสมาธิเพื่อสร้างสถิติโลกใน Guinness World นะคะทั้งท่านยังได้กล่าวถึงการแสวงหาความสุขและกระแสของการนั่งสมาธิเอาไว้ด้วยค่ะส่วนว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
นั่งสมาธิส่งภาพ1 ล้าน ภาพของการนั่งสมาธิ เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่ามันจะทำให้คนเกิดแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะทำไมเขา มานั่งกันเฉยๆแล้วดูท่าทางเขามีความสุข และจริงๆคนที่นั่งสมาธิจริงๆก็บอกตัวเองได้ว่า มันง่ายไม่ต้องลงทุน และไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรแต่ว่าสิ่งที่ตอบแทนนั้นมันประเมินคุณค่าไม่ได้ หลวงพี่เองเนี่ยเป็นบุคคลที่ได้ดิบได้ดีมีความสุขเจริญมาเพราะสมาธิจริงๆนะ สมัยก่อนตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเรายังไม่รู้จักการปฏิบัติธรรมทำสมาธิ เราก็แสวงหาความสุขเท่าที่เราจะมองเห็นคนอื่นเขาทำกัน เราเห็นคนอื่นเขาสูบบุหรี่เราก็นึกว่าคงจะใช่มั้งเราเห็นเขากินเหล้าเราก็คิดว่าคงจะใช่มั้ง เราเห็นเขาเกกมเรกเกเรยกพวกตีกันเราก็คิดว่าคงจะใช่มั้ง หรือตีสนุกหรือเล่นกีฬาหรือเล่นดนตรีหรือท่องเที่ยว เห็นไหมเพราะว่าตัวอย่างรอบตัวมันเป็นอย่างนั้นไง แต่เมื่อมารู้จักว่าพระธรรมกาย มารู้จักการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ แล้วเราก็จะพบว่า จริงๆแล้วมันมี ความสุขอย่างหนึ่งนะที่คนทั่วไปไม่รู้กันเลย แต่ว่ามันสามารถให้ความสุขที่แท้จริงยั่งยืนและไม่มีผลข้างเคียง นะลองคิดดูนะ ความสุขทางโลกทั้งหมดเลย ไปเที่ยววันท้ายๆเราก็เหนื่อยละหมดเรี่ยวหมดแรงหมดเงิน ฟังเพลงติดต่อกันหลายๆชั่วโมงก็ปวดหัว ดูหนังหลายๆชั่วโมงติดต่อกันก็มึน ใช่ไหมเชียร์กีฬาดูฟุตบอลเล่นสนุกทำอะไรทุกอย่างทั้งโลกอ่ะพอมากๆเข้ามันเหนื่อยมันเพลียมันเสียเรี่ยวเสียแรงเสียสุขภาพหมดอ่ะ แต่การปฏิบัติธรรมเนี่ยแปลก ในยิ่งถ้าไม่มีภารกิจการงานเนี่ยยิ่งนั่งยิ่งดิ่งยิ่งมีความสุขไปเรื่อยๆลืมตาขึ้นมาจากการทำสมาธิเนี่ยนะ เราจะรู้สึกเลยว่ามันสดชื่นทั้งกายทั้งใจผิวพรรณวรรณะผ่องใสความคิดความอ่านสะอาดบริสุทธิ์ นี่ไง มันทำให้เกิดความสุขกับตัวเราเอง แล้วพอเรามีสภาพจิตใจอย่างเนี้ยมีความสุขอย่างเนี้ยเราจะคิดจะพูดจะทำอะไรมันก็ดีหมด คนรอบข้างเขาก็จะสัมผัสได้ว่า คนนี้ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแล้วดีจริงเกิดแรงบันดาลใจ ถ้าครอบครัวไหนนั่งกันทั้งครอบครัวก็มีความสุขกันทั้งครอบครัว ก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนบ้าน ถ้าหมู่บ้านไหนที่นั่งกันทั้งหมู่บ้านมันก็จะเป็นตัวอย่างให้หมู่บ้านข้างเคียง นะโดยวิธีการนี้สันติภาพที่แท้จริงความสุขที่แท้จริงมันก็จะขยาย เห็นไหมอย่างการที่เราส่งภาพนี้ขึ้นมาก็จะไป ฉุดใจคนให้กลับมาว่าจริงๆมันมีความสุขอีกแบบนึงนะที่ไม่ต้องลงทุน แล้วก็เก็บใจเอาไว้ในตัวแค่นั้นเอง แล้วเราก็จะพบสิ่งดีๆ สิ่งที่จะทำให้จิตใจนั้นสงบเยือกเย็นพอจิตใจสงบเยือกเย็นวิจารณญาณการตัดสินใจ ที่จะคิดจะพูดจะทำอะไรมันก็จะเป็นไปในทางที่สร้างสันติสุขให้กับตัวเองแล้วก็ให้บุคคลอื่น นะจึงอยากจะขอเชิญชวนนะให้พวกเรา นอกจากจะนั่งกันจริงๆแล้วพวกเรานั่งกันอยู่แล้วเนี่ยช่วยถ่ายรูปส่งมาด้วยในโครงการนี้ นะจะได้เป็นกระแสดีๆเป็นตัวอย่างให้กับสังคม ให้หันมาเห็นความสำคัญของการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกัน เขาตื่นตัวอยู่แล้วฝรั่งเนี่ยตอนนี้เขารู้แล้วว่าการปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยการเจริญสติก็ตามจากการกำหนดลมหายใจก็ตามอะไรต่างๆพวกนี้ดีจนกระทั่งเป็น หลักสูตรอยู่ตามมหาวิทยาลัยต่างๆหน่วยงานองค์กรต่างๆเรื่องสมาธิกับคนตะวันตกเดี๋ยวนี้ มันไม่ได้แปลกแล้วนะเขายอมรับแล้วก็ ชื่นชมทีเดียวว่าเป็นวิธีการที่เป็นธรรมชาติได้ผล แต่การที่เราสามารถให้คนมานั่งสมาธิแล้วส่งรูปเข้ามาได้ถึง1 ล้านเป็นสถิติใหม่ในกินเนสเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เขาเกิดความตื่นตัวยิ่งขึ้นหรือหันมาสนใจ วิธีการปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายอย่างที่ครูบาอาจารย์เราสอนมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นมีผลแน่นอนสิ่งที่เราทำนี้ นะอย่างที่มีคำกล่าวว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว การที่เราส่งรูปมาหนึ่งรูปนี่แหละ จะสามารถพลิกจิตใจคนได้ให้หันมาสนใจการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นความสำคัญของโครงการนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนนะที่ได้รับข่าวนี้แล้วเนี่ย ส่งภาพการนั่งสมาธิ มาที่ www.meditationphoto.com ภายในวันที่ 6 สิงหาคมปีนี้นะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและมาพบอีกข่าวหนึ่งนะคะกับที่ทางของเทศบาลนครรังสิตค่ะได้จัดดำเนินการประกวดแบบ The Landmark รังสิตปทุมธานีเมืองแห่งสายน้ำจากพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ 5 ภายใต้โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะค่ะเพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบริเวณประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ค่ะ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลนครรังสิต ชั้น 12 อาคารสำนักงานเทศบาลนครรังสิต พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอก ดร.ตรีรูป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประกวดแบบ The Landmark รังสิต จัดโดยเทศบาลนครรังสิต องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ชมรมรักบวร รักศีล 5 ปทุมธานี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์และภาคีเครือข่ายค่ะ สำหรับโครงการประกวดแบบ The Landmark รังสิตปทุมธานี เมืองแห่งสายน้ำ จากพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ 5 ระดับนิสิตนักศึกษา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยในจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมในโครงการประกวดแบบปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บริเวณประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ โดยในวันนั้นได้มีคณะกรรมการพิจารณาตัดสินผลการประกวดแบบโครงการประกวดแบบ The Landmark รังสิตปทุมธานีเมืองแห่งสายน้ำจากพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ 5 จำนวน 9 ภาคส่วนด้วยกัน หนึ่งในนั้นได้รับความเมตตาจากพระสมุทรพิชิต ทิตชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล อาจารย์ลือพงษ์ลีลพนัง ผู้แทนมูลนิธิธรรมกาย ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรม ร่วมฟังการ present จากทีมนิสิตนักศึกษา ที่ส่งผลงานเข้าประกวด โดยครั้งนี้เป็นการเข้าประกวดรอบคัดเลือกออกแบบของทีมผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบคัดกรองระดับมหาวิทยาลัย เพื่อหาทีมผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปค่ะ โดยผู้เข้าประกวดนำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการพิจารณาตัดสินโครงการ Presentation ในรูปแบบ 2D 3D Animation ขนาด A1 จำนวนไม่เกิน 10 แผ่น และใช้เวลาในการนำเสนอไม่เกิน 30 นาทีต่อ 1 ทีม โดยในวันนั้นมีผู้เข้าประกวดจำนวน 9 ทีมด้วยกัน สำหรับการประกวดครั้งนี้ เพื่อเอาแบบจากทีมที่ชนะเลิศนำไปใช้เป็นแบบในการก่อสร้างจริงค่ะ และต้องขอบอกว่าแต่ละทีมของผู้เข้าประกวดรอบนี้นะคะนำเสนอได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ มีความรู้ความสามารถได้ดึงศักยภาพในตัวของแต่ละคน ได้คิดสร้างสรรค์แบบงานที่สวยงาม รวมทั้งเป็นการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ดีๆ ให้เกิดขึ้นกับตัวผู้เข้าประกวดในครั้งนี้ทุกท่านค่ะ เพื่อร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เปลี่ยนแปลงนครรังสิตเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเพื่อชาวปทุมธานีค่ะ
ทึ่งนะฮะในความสามารถของน้องๆนะฮะนักศึกษาทุกสถาบันเนี่ยนะฮะเขาได้แสดงออกความคิดเห็นของเขานะฮะศักยภาพของตัวเขาเองเนี่ยนะฮะทำให้เราได้เห็นในมุมมองต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะแล้วเป็นมุมมองต่างๆที่เราต้องเปิดกว้างนะฮะเพื่อที่จะรับทราบและแสดงรับความคิดเห็นของน้องๆนะครับแล้วผมมองว่าสิ่งตรงนี้ในอนาคตเนี่ยนะฮะมันจะช่วยนะฮะให้สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนนะฮะจังหวัดและก็ประเทศของเราได้นะฮะ แต่สิ่งหนึ่งของโครงการนี้นะครับการที่ทำออกมาอย่างนี้นะฮะสิ่งผลที่สำลิดที่ได้ออกมานะครับ ผมเชื่อว่าจะสามารถทำนะฮะ ให้เป็นแลนด์มาร์คของรังสิตของจังหวัดปทุมและประเทศไทยได้แน่นอนนะฮะอันนี้อย่างหนึ่งนะครับซึ่งแสดงให้เห็นนะครับถึง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะแล้วได้เห็นนะฮะถึงความตั้งใจของประชาชนภาคีเครือข่ายต่างๆนะฮะคณะกรรมการทุกท่านนะฮะที่จะทำให้งานนี้สำเร็จออกมาได้ด้วยดีนะอันนี้ต้องขอขอบคุณ นะฮะคณะทำงานคณะกรรมการทุกๆท่านจากใจจริงและขอขอบคุณนักศึกษาคณาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆด้วยนะครับในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญค่ะกับบุญที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะโดยที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะจากกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะเนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ เนื่องในวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกทั้งองค์การสหประชาชาติรับรองให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลก วัดพระธรรมกายลอนดอนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนารวมคณะสงฆ์และสาธุชนในประเทศอังกฤษเพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาโดยท่านประธานสงฆ์พระมหารณภพโชติลาโภรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอนได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระอาจารย์ดร.นิโคลัส ฐานิสโรได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเตรียมกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เมื่อถึงเวลาอันเป็นมงคลตัวแทนสาธุชนกัลยาณมิตรหลิวฮั่นเจาได้กล่าวเปิดพิธีถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชาและได้รับเกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีท้องถิ่นเมืองโวกกิ้งกล่าวเปิดงานในวันนั้นดร.ชาลอต คิลลิงได้ร่วมกล่าวขอบคุณทางวัดที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับท้องถิ่นค่ะช่วยเหลือโดยการนำความรู้เรื่องสมาธิให้ประชาชนรอบวัดได้มีโอกาสฝึกใจหยุดนิ่งเพื่อความสุขสงบของจิตใจซึ่งส่งผลให้สังคมมีความร่มเย็นเป็นสุขและตัวแทนคณะสงฆ์พระมหาภาสกรปิโยภาโส จากวัดพุทธประทีปได้ร่วมกล่าวเปิดงานและขอบคุณพุทธบริษัทสี่ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ จากนั้นเป็นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะของชาวท้องถิ่นที่ได้ตั้งใจถวายตนในพระพุทธศาสนาขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะโดยหลายท่านค่ะเมื่อได้ฝึกสมาธิก็เกิดความสุขสงบนิ่งภายในทั้งยังได้ศึกษาเรียนรู้พระพุทธศาสนาจากทางวัดเกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงตั้งใจเข้าร่วมกิจกรรมในวันนั้นจากนั้นได้ขออาราธนาศีลห้าพร้อมกันโดยมีพระครูสิริธรรมประทีปวัดพุทธารามตัวแทนคณะสงฆ์นำให้ศีลต่อด้วยพิธีถวายวิสาขประทีปโดยมีกัลยาณมิตรสุขสันต์พลาอินกัลยาณมิตรหลิวฮั่นเจาและกัลยาณมิตรนิดจัดแจ้งเป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะพร้อมด้วยกัลยาณมิตรทัศนีชาวสไลและกัลยาณมิตรเจมส์แอบดอนเป็นประธานนำกล่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ค่ะ จากนั้นคณะสงฆ์ได้ร่วมการจุดประทีปเอกเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยในวันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้ส่งต่อความสว่างแก่สาธุชนเริ่มจุดประทีปยังความสว่างให้เกิดขึ้นทั้งลานธรรมณวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษก่อนที่จะได้เดินเวียนประทักษิณรอบโบสถ์3รอบและปฏิบัติธรรมอธิษฐานจิตแผ่เมตตาเพื่อยังความสุขร่มเย็นเกิดสันติสุขภายนอกจากสันติสุขภายในสู่สันติภาพโลก โดยกิจกรรมในวันนั้นก็ได้รับความสนใจจากชาวท้องถิ่นหลายๆท่านนะคะเมื่อทราบข่าวก็ตั้งใจมาร่วมงานบุญค่ะยังความปลาบปลื้มปิติแก่สาธุชนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นอย่างยิ่งถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาที่สำคัญวันหนึ่งในประเทศอังกฤษในวันวิสาขบูชาปีนี้ค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษด้วยนะคะสาธุค่ะ ค่ะและเรายังอยู่กันที่ประเทศอังกฤษนะคะที่วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลค่ะก็ได้จัดงานบุญวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษได้จัดกิจกรรมงานบุญวันวิสาขบูชาโดยมีพระภิกษุสงฆ์เจ้าหน้าที่อาสาสมัครและสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นได้ร่วมกันจัดกิจกรรมงานบุญซึ่งประกอบด้วย Meditation Session for Truster นิทรรศการวิสาขบูชาและพิธีจุดประทีปเวียนประทักษิณวันวิสาขบูชานะคะเป็นวันที่เหล่าพุทธบริษัททั้ง4ได้มาเจริญพุทธานุสติระลึกถึงหนทางการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายของพระองค์และได้ศึกษาหลักธรรมอันเป็นดังประทีปธรรมนำทางชีวิตที่ถูกต้องนำไปสู่หนทางพระนิพพานในที่สุดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ Boon News ก็มีผังรายการที่น่าสนใจนะคะจะมาประชาสัมพันธ์ผ่านซูมเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบและจะได้ร่วมพิธีกรรมผ่านซูมกันค่ะเวลา 17:30 น.นะคะขอเชิญชวนทุกท่านค่ะได้บูชาเจดีย์ออนไลน์นะคะในพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์เจดีย์แห่งพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ค่ะโดยเข้าร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID ค่ะ 892 8398 9294 Passcode 072 ค่ะ และในเวลา 18:30 น.นะคะขอเชิญชวนทุกท่านค่ะได้สวดมนต์นั่งสมาธิเวียนประทักษิณแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ค่ะโดยเข้าร่วมพิธีได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID ค่ะ 892 8398 9294 Passcode 072 ค่ะ และในเวลา 19 นาฬิกาค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้มาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาค่ะ ติดตามรับชมคุณค่าของชีวิตตอนที่ 7 นะคะ ผ่านการแสดงธรรมโดยผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่ค่ะ ซึ่งในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาสิทธิชัย สิทธิชโย ถ่ายทอดสดเสมือนฟังธรรมอยู่ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะคะ โดยรับชมได้ที่ Meeting ID นี้ค่ะ 825-292-49175 ค่ะ Passcode 072 ค่ะ โดยทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ค่ะ Boon News ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ โดยทุกท่านสามารถรับชมได้ที่ www.zoom072.com/od/5 Meeting ID ค่ะ 983-801-73199 Passcode 072 และสามารถรับชมแบบถ่ายทอดสดนะคะ ในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ นอกจากนั้นค่ะยังสามารถดูทบทวนในช่อง YouTube นะคะ ช่องข่าว Boon News และทาง Facebook Boon News ค่ะ พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนาโชติพร้อมกับทีมข่าว Boon News ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ